สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ วันนี้คลิปนี้เราจะมาให้ไพ่สำรับนี้ท่านมาเล่าเรื่องราวให้เราหรือว่าคุณนะคะ เรานี่หมายถึงตัวคุณนะ ได้รับชมรับฟังกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะ หมอการอยากจะทำเป็นคลิปส่งท้ายปี 2568 นะคะ ส่งท้ายใช้คำว่าส่งท้ายนะ พลังงานของคลิปนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูความรู้สึกจริงๆที่ใครคนนั้นมีต่อตัวคุณตอนนี้กันดีกว่า มา นึกถึงหน้าของเขาหรือเธอคนนั้นที่คุณอยากจะรู้ความรู้สึกที่มีกับตัวคุณเอาไว้นะคะ นึกถึงหน้าของใครคนนั้นที่คุณอยากจะรู้ความรู้สึกจริงๆ ที่มีกับตัวคุณเอาไว้ในจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ หลับตานะ มาดูพลังงานของคนคนนั้นนะคะ ตอนนี้เลยทำให้เป็นคลิปส่งท้ายเลยนะคะ ส่งท้ายพ.ศ. 2568 นะคะ แล้วเราก็จะพลังงานมันจะรันต่อเนื่องนะ เพราะว่าคลิปของหมอการเนี่ยไม่มีหมดอายุหรอกค่ะ บอกเลย คุณไปเจอคลิปไหนช่วงไหน คุณอยากกดเข้าไป คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากดูจังเลยคลิปนี้ คุณก็กดเข้าไปดูได้แล้วก็เลือกรับแต่สิ่งที่ความคิดของคุณได้ฟังแล้วรู้สึกว่ามันดีหรือว่าเกิดประโยชน์ คุณก็นำไปปรับใช้ เพื่อให้ชีวิตคุณก้าวหน้าพัฒนาเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่คือข้อดีของการดูพลังงานไพ่แบบภาพรวม คุณสามารถเลือกพลังงานได้ด้วยตัวคุณเอง มา โอ้โห แองแมงมาเลย โอ้โห เอ๊ยยังไงคิดถึงคุณนะเนี่ย อยากมาหานะคะ อยากมาหา อยากมาเจอหน้า อยากมาเซอร์ไพรส์คุณนะเนี่ย คนคนเนี้ย ไพ่ชาวธาตุลมขึ้นใบแรกอะ่ะ คุณคิดถึงคนธาตุลมเหรอ คนธาตุลมก็คิดถึงคุณนะ ถ้าคู่กรณีคุณเป็นชาวธาตุลมนี่ใช่เลยนะคะ พลังงาน อยากมาเจอหน้าคุณมากเลย เอาจริงคนคนนี้เป็นคนเก็บอาการเก่งนะคะปากไหม้ใจคิดถึงอะ feel อย่างนี้เลยพลังงานนะคะ อยากมาเจออยากมาเซอร์ไพรส์อึดอัดนะเนี่ย เหมือนจะทำในสิ่งที่คุณคิดไม่ถึงเหมือนกันนะ เป็นไปได้สูงนะว่าคนคนนี้อาจจะเซอร์ไพรส์คุณนะคะ เป็นไปได้สูงมาก เพราะตอนนี้ก็คิดถึงคุณ คนคนนี้อยู่คนเดียวนะ เป็นคนโสดอะตัวคนเดียวอะหรือเป็นคนชอบทำตัวโสดก็ได้นะคะ แต่ดูจากไพ่แล้วอะคนคนนี้ชีวิตก็ดีนะ เอาจริง ชีวิตดีอยู่นะ ไม่ใช่ว่าชีวิตไม่ดี เพียงแต่ว่าในใจลึกๆ มันก็ยังคิดเรื่องคุณอะเนี่ย คุณยังอยู่ในหัวนะคะ ยังอยู่ในความคิดอะเหมือนเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นแบบไม่ทำมาหากิน ไม่ทำอะไรเลย ไม่ถึงขั้นนั้นอะไม่จม ไม่จมไม่ดิ่ง แค่เป็นบางช่วงที่คิดถึงคุณแล้วน่าจะรู้สึก ไม่มากก็น้อย แต่ว่าก็เก็บอาการเก่ง พลังงานนะคะ เนี่ยเห็นปะเป็นคนมีเสน่ห์นะเนี่ย คนคนนี้เสน่ห์แรงนะ เนี่ย มีคนมาเลือก มีคนนำตัวมานำเสนอให้คนคนนี้ พูดถูกไหมเนี่ย มีคนเข้ามาเสนอให้คนคนนี้อยู่เรื่อยๆ แต่คนคนนี้ก็ไม่เลือก เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะใจอยู่ที่คุณ ใจยังมีคุณนะ ใจยังมีคุณใช้คำนี้นะคะ ส่วนมากน้อยน่ะ ไม่ต้องไปดูปริมาณหรอกค่ะ เอาเป็นว่าคนคนนี้ยังลืมคุณไม่หมดใจ ยังลืมคุณไม่หมดใจ พลังงานชาวธาตุลมเนี่ยค่อนข้างเป็นคนปากไม่ตรงกับใจนะ ปากอย่างใจอย่างนะคะ ปากว่าไม่ใจคิดถึงนะ พลังงานแล้วถ้าเกิดว่าเจอคำถามแบบใดที่มันค่อนข้างจี้อ่ะ คนพลังงานของคนชาวธาตุลมเนี่ยค่อนข้างที่จะเลือกที่จะเงียบ เงียบ ไม่หือไม่อือ ธาตุลมกับธาตุดินจะคล้ายกัน เวลาที่เจอคำถามที่มันจี้ ไม่เหมือนธาตุน้ำกับธาตุไฟนะ น้ำกับไฟจะ คือแบบ จะไปตามอารมณ์อะ แต่ว่าลมกับดินนี่ก็คือนิ่ง พลังงานนะคะ เอ๊ะ คนคนนี้เป็นคนปากแข็งด้วยนะ เป็นคนตัดคุณแน่เลย หรือไปพูด ถึงคุณกับคนอื่นในทางไม่ดีหรือป่ะ แล้วไอ้สิ่งที่พูดนั่นแหละมันย้อนสอนเข้าหาตัวเอง พลังงานนะคะ คือคนคนนี้เหมือนกับสะกดตัวเองไว้อะว่าเราต้องรักษาคำพูดนะ ฉันต้องรักษาคำพูดที่ฉันเคยพูดเอาไว้นะ เกี่ยวกับคุณ ฉะนั้นต่อให้ใจคิดถึงแค่ไหนคิดถึงค่ะ แต่ไม่ action เหมือนคนแบบจะอกแตกตายอะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก ไม่อกแตกตายเนี่ย เพราะคนคนนี้มีวิธีผ่อนคลาย เข้าสังคม เจอเพื่อน ท่องเที่ยว แล้วแต่จะนี่เลย บางทีก็ไม่มีจุดหมายปลายทาง feel ขับรถไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย feel ว่างจัดอะ ไม่มีอะไรทำก็นั่งเครื่องบินจากกรุงเทพไปภูเก็ตเล่นนะ แล้วพอเบื่อภูเก็ตก็นั่งต่อไปเชียงรายอะไรอย่างเงี้ย feel อย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่งั้นก็ออกต่างประเทศไปเลยอะ พลังงานนะ คือว่างจัดอะ คือหาวิธี relax ตัวเองเป็นนะ เป็นคนที่ไม่จมบอกแล้วนะคะ พลังงาน สิ่งที่ต้องโฟกัสก็คือสิ่งที่ตัวเองเคยลั่นวาจาไว้ สิ่งที่ตัวเองเคยพูดเอาไว้ คนคนนี้ฐานะดีนะเนี่ย ฐานะดี ลึกๆนะ แอบรอคุณ รอคำทักทายจากคุณ หรือว่ารอการปลดบล็อกจากคุณ รอในสิ่งที่ก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้จากคุณอะ feel แบบรอคุณทักหาเองอะไรอย่างเงี้ย พลังงานนะคะ เพราะว่าถ้าให้คนคนนี้ทัก คือมันเคยมีช่วงหนึ่งนะ ที่คนคนนี้คิดอยากทักคุณนะ แต่ไม่ทำ แต่ไม่ทำ ไม่ทำเพราะสิ่งที่ตัวเองเคยพูดเคยลั่นเอาไว้ เป็นคนรักษาคำพูดนะคะ คำพูดมีพลังนะ คำพูดเป็นนาย ฉะนั้นก่อนพูดอะไรคิดให้ดี ถ้าไม่มั่นใจอย่าพูดดีกว่า เงียบไปดีกว่า การเงียบไม่ได้ทำให้คนคนนั้นดูแพ้หรือดูแย่นะ แต่มันกลับทำให้คนคนนั้นดูมีพลังขึ้นอะลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ หลักการนี้ใช้ได้กับทุกคนนะ ถ้ายังไม่มั่นใจเรื่องไหนสิ่งใดอย่าเพิ่งพูดออกมา เงียบดีกว่า feel ตอบแชทเหมือนกันค่ะ อย่ามือไวอ่ะ อย่า feel แบบโต้ตอบทันทีอ่ะ อ่านก่อน ไอ้ที่ส่งมาคืออะไร พลังงานนะคะ ช้าๆดีกว่า พลังงานของคนคนนี้นะ เอาเป็นว่าคุณยังอยู่ในหัวคนคนนี้เยอะ พลังงานนะคะ แต่ในขณะเดียวกันในโลกของความเป็นจริงนะ คนคนนี้ก็เป็นคนที่มีคนเวียนวนเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอนะ เป็นคนที่หัวกระไดบ้านไม่แห้งเหมือนกันนะ เป็นคนมีตัวเลือกเนี่ย แต่ก็ไม่เลือก พลังงานนะคะ เอาเวลาไปสังคม เข้าสังคมโฟกัสงาน เบื่อก็ไปเที่ยว พลังงาน ก็มีบางครั้งที่หลุดในเรื่องคุณ แอบรอเหมือนกันนะเนี่ย พลังงาน ทำเป็นเก๊กนะคะ ทำเป็นเมิน ทำเป็นเฉย เหมือนชีวิตจะดีจริง คนคนนี้นะ แต่ดีไม่สุดอะพูดอย่างนี้ดีกว่า เป็นคนที่ดีไม่สุดอะเป็นคนที่แบบว่าชัดเจนเหมือนกันนะ ตรงไปตรงมา ตัดแล้วตัดเลย ฉะนั้นถ้าในอดีตกรณีของคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ถูกคนคนนี้ปฏิเสธหรือตัดความสัมพันธ์คนคนนี้ก็ยึดคำพูดที่ตัดความสัมพันธ์กับคุณนั่นแหละ เป็นสิ่งที่เบรกตัวเองไว้ แต่ความคิดหรือว่าตัวคุณยังอยู่ในหัวเสมอนะ เพียงแต่ว่าไม่ action ทำเป็นไม่สนใจอย่างเงี้ย ทำเป็นไม่ใยดี ทั้งๆที่ในใจก็เคยมีวาร์ปเหมือนกัน มีวาร์ปแบบ อยากจะผ่านหน้าบ้านคุณ อยากจะผ่านที่ทำงานคุณอะไรอย่างเงี้ย อยากจะเห็นคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ย มี ไม่ใช่ไม่มี มี แต่ไม่แสดงออก ไม่พูด อ่านใจคนประเภทนี้อ่านยากค่ะ อ่านยาก เป็นคนที่เก็บอาการมากๆเลย ก็ไม่รู้จะเก็บขนาดนั้นเพื่ออะไร พลังงานนะ เป็นคนที่น่ารำคาญอะสิ่งนี้คือสิ่งที่คนใกล้ตัวคนคนนี้รู้สึกนะ ไม่ใช่คุณรู้สึก คือแบบไอ้นั่นก็ไม่ดี ไอ้นี่ก็ไม่ชอบ ต้องเป็นคนที่ทำด้วยตัวเองอะมันถึงจะถูกใจ ฉะนั้นในเรื่องความรักเนี่ย ช่างเลือกมาก ช่างเลือกมากอะคือแบบยังไม่ถึงขั้นสเปคสูงเวอร์นะคะ แต่ก็แบบรู้ตัวไงว่าเป็นคนมี choice อะก็เลยแบบใช้สิทธิ์นั้นให้เต็มที่พลังงานนะคะ ก็ยังคิดถึงคุณนะเนี่ยไพ่ของความมั่นคงขึ้นซะขนาดเนี้ย ถ้าในอดีตพวกคุณเคยใช้ชีวิตร่วมกันด้วยนะ เวลาที่เห็นอะไรที่เป็นสิ่งเก่าๆที่เคยมีคุณอะคนคนนี้จะโคตรจี๊ดเลย มันจะแป๊บขึ้นมาเลยมันจะแบบ เห็นเงาคุณลางๆ คุณเคย ทำกับข้าวให้กินอะคุณเคยอยู่มุมนั้นของห้องหันมาคุณชงกาแฟให้อะ คุณ อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นฟีลประมาณเนี้ยจะรู้สึกขึ้นมาทันที พลังงานนะคะแล้วก็จะบอกตัวเองนะว่าอย่าคิดอย่าคิดอย่าคิดเรื่องคุณมันจบไปแล้วมันจบไปแล้วฟีลอย่างเงี้ยแบบสะบัดหัวตัวเองอะแบบให้ตัวเอง reset ใหม่อะให้ตัวเองแบบเฮ้ยอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับตอนนี้อยู่กับชีวิตเนี่ยดีแล้วโคตรดีเลยอิสระเนี่ยเห็นเปล่า มีแต่คนมาให้จีบเนี่ย แต่ไอ้ที่เข้ามาก็ ไม่รู้จะเข้ามาเพื่ออะไรน่ารำคาญแต่คนคนนี้ไม่พูดจะเป็นคนที่ไม่พูดตำหนิคนอื่นต่อหน้าใครนะยกเว้นว่าสุดจริงๆฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่เคยโดนคนคนนี้พูดต่อหน้านั่นคือแบบสุดจริงๆอะ พลังงานนะค่อนข้างเป็นคนจริงจังเหมือนกันนะ เป็นคนจริงจังที่รักษาคำพูดแต่คนจริงจังคนนี้ก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะพลังงาน ถ้าคุณแค่อยากรู้ว่ายังคิดถึงคุณอยู่ไหมคิดค่ะ คิดไพ่ยืนยันแล้วโอ้โห คุณพระคุณเจ้า โอ้โห เป็นเอามาก พลังงานคุณดูนะ เอ้ย ภาพหน้าเบื้องหน้ากับเบื้องหลังคนละแบบกันเลยค่ะเบื้องหน้าดูดีมีความสุขใช่ไหมชีวิตดีอิสระแต่เบื้องหลังคือทุกข์ใจ คนคนนี้เหมือนจะเป็นซึมเศร้านะเนี่ย มันเคยมีช่วงหนึ่งที่คนคนนี้เก็บเนื้อเก็บตัว อาจจะมีโรคประจำตัวที่เกี่ยวกับความดันก็ได้อะ แล้วบวกกับความเครียดมันไปเพิ่มมันไปกระตุ้นให้โรคประจำตัวมันเป็นเพิ่มอย่างเงี้ยแทนที่ปกติกินยาจะหายก็ไม่หายอาจจะต้องอัดยาเพิ่มนี่ก็อันตรายต่อร่างกายนะคะ ฉะนั้นก็ต้องปล่อยให้ทรมานบ้างจะได้รู้สึกคือแบบต้องให้ร่างกายมันจัดการตัวมันเองอะอย่าพึ่งยาปฏิชีวนะเยอะ คนคนนี้ค่อนข้างเครียดเรื่องคุณอะทุกข์ใจเลยนะ พลังงาน นอนไม่หลับ กลางคืนอาจจะสะดุ้งตอนดึกแล้วก็พอหลับอีกมันก็หลับไม่ลง โอ้โห ไพ่อารมณ์มาเต็มเลย โอ้โหเดี๋ยวนะ คุณดิวกับคนดังนะเนี่ย ไพ่ของคนประสบความสำเร็จในชีวิตขึ้นนะคะ เครียดเรื่องงานไหมก็มีส่วนแหละแต่คุณก็เป็นหนึ่งในนั้นน่ะ คุณเป็นหนึ่งในนั้นให้คุณรู้ตัวไม่ใช่ความผิดคุณนะ ก็อยู่ดีๆคนคนนี้มาคิดเรื่องคุณเองอ่ะเนี่ยอยากมาเจอคุณนะแต่รอเวลา คนคนนี้เล่นตัวนะคะเป็นคนที่ ทะเลาะกับตัวเองอะ ตอนนี้น่าจะแพ้เสียงในหัวแล้วนะ เสียงในหัวมันน่าจะสั่งว่าอยากเจอหน้าคุณก็มาเจอเลย ไม่ต้องโทรไม่ต้องแชทอะมาเจอเลย มาเจอแบบตัวเป็นๆเลย แต่มาตอนนี้ไม่ได้ น่าจะติดงานติดภารกิจ ถ้าคนคนนี้เป็นคนมีชื่อเสียงนะ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะคะ ซึ่งอาจจะทำหลายอย่าง เพราะว่าไพ่ความมั่นคงขึ้นระดับนี้ คนคนนี้ฐานะดีนะเนี่ย น่าจะทำหลายอย่าง คนคนนี้ค่อนข้างเชื่อในเรื่องของเวลา แล้วก็เป็นคนที่ไม่ผลีผลาม อย่างที่บอกอะ control อารมณ์ได้ เต็มที่ถ้าหงุดหงิดก็อาจจะ ปลีกตัวเองออกจากตรงนั้น หรือว่าหาวิธีผ่อนคลายแบบอื่น แต่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์นาน เพราะว่าเป็นคนที่ต้องทำอะไรหลายอย่าง ชีวิตมันไม่ได้มีแค่เรื่องความรัก ต้องมานั่งคิดอย่างเดียวค่ะ ชีวิตมันมีเรื่องธุรกิจ เรื่องปากท้อง เรื่องอาชีพ มันมีเรื่องล้านแปดให้คนเราต้องคิดต้องทำอ่ะ ฉะนั้นคนคนนี้จะไม่ปล่อยตัวเองทุกข์ใจหรือว่าจมกับอะไรที่มันแบบ ยังจัดการไม่ได้นานๆ จะต้องหาวิธีจัดการอารมณ์ให้ได้ อันนี้คือความเจ๋งนะ พลังงาน คือเป็นคนที่ตำหนิคนอื่นได้ แต่ตัวเองก็ทำได้ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันขัดกับความรู้สึกคนคนนี้จะเก็บไว้ คนคนนี้จะเก็บไว้ มันถึงส่งผลให้มีอาการปวดหัวหรือว่าส่งผลที่เกี่ยวกับอวัยวะช่วงบนตั้งแต่ บ่าขึ้นไปไง พลังงานนะคะ บางคนอาจจะเป็นไมเกรนหรือเปล่า กินยาตลอดเลยนะเนี่ย เอะอะก็กินยา คนคนนี้นิ่งจริงนะคะ นิ่งมาก เงียบกิ๊บเลย เงียบจริงอะ ถ้าคุณกำลังรอการง้อของคนคนนี้นะ คุณไม่ต้องรอ คุณใช้ชีวิตคุณให้มีความสุขเลยค่ะ โฟกัสงาน โฟกัสเงินไป เพราะถ้าคุณรอคนคนนี้ไม่ทักบอกเลย แต่ถ้าคุณไม่รออ่ะ คนคนนี้จะทักมา เดี๋ยวพอไม่ไหวทักเอง แต่เมื่อไหร่อ่ะ อยู่ที่ตัวตนของเจ้าตัวเขา อยู่ที่เจ้าชะตาเขา เพราะว่าความอดทนอดกลั้นของมนุษย์ไม่เท่ากัน บางคนความอดทนสูงมาก รับแรงกดดันได้สูงมาก เวลาระเบิดออกมานี่คือแหลกลานภูเขาไฟฟูจิเลยอะ ภูเขาไฟฟูจิระเบิดเลยอะ ฟิลลาวานี่คือแบบโอ้โห อภิมหาภัยพิบัติธรรมชาติเลย แต่บางคนก็รับแรงกดดันไม่ได้เลย ฟิลร้องไห้ขี้มูกโป่ง งองแง ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิงเด็กชายจะเป็นผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็คือแบบปล่อยออกมาเลย ฉันไม่สนใครจะมองยังไง ฉันไม่ไหว ฉะนั้นความอดทนของแต่ละคนไม่เท่ากัน พลังงานนะคะ ไม่อยากพูดคำนี้เพราะว่าถ้าพูดไปเหมือนจะให้ความหวังคุณอะ เอาจริงนะ แต่ว่า ถ้าคุณยังรอคนคนนี้นะ ดูแล้วอุปสรรคเยอะ พวกคุณน่าจะเป็นรักที่มีกรรม กรรมแบบกอไก่รอเรือสองตัวมอม้านะคะไม่ใช่กำมือนะ กรรมแบบนั้นเลยนะ ฉะนั้น ถ้าตอนนี้ชีวิตคุณก็ดีอยู่แล้วนะ ไม่ต้องใส่ใจคลิปนี้ก็แค่ให้รู้ไว้แค่นั้นรู้ก่อนได้เปรียบรู้เพื่อให้คุณได้เตรียมพร้อมถ้าคนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตจริงของคุณจริงๆอ่ะคุณก็จะได้ ไม่เหวออ่ะเพราะว่าคุณได้รู้ตัวไว้ก่อนไงพลังงานนะส่วนท่านใดที่ไม่ได้รอเลยแค่อยากฟังเยี่ยมค่ะ เยี่ยมมากแสดงว่าคุณเข้มแข็งแล้ว ปล่อยให้คนคนนี้ไปใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองคิดว่าดีแล้วดีกว่าคือคนบางประเภทก็ต้อง คือไอ้ประเภทที่แบบอย่าทำนะอย่าทำอย่างนี้นะ บอกแล้วอย่าทำแบบนี้นะเหมือนยิ่งห้ามยิ่งยุอ่ะฉะนั้นก็ปล่อยให้ทำไปเลยแล้วพอวันหนึ่งที่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะกลับมาเอง ฟีลแบบไม่ต้องยื้อใครไว้ในความสัมพันธ์นะคะถ้าอยากไปก็ปล่อยมือเลยเพราะว่าคุณมีค่ามากกว่านั้นคุณมีค่าคู่ควรกับคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ มากกว่าคนที่พยายามจะเดินออกจากชีวิตคุณแล้วก็หันหลังให้คุณ นะคะพลังงานนะคลิปนี้ก็แค่ได้รู้ไว้นะคะว่าคนคนนี้ยังคิดถึงคุณ ไม่ใช่ความผิดคุณนะที่คนคนนี้ปวดหัวมันเป็นความผิดที่ตัวต้นเหตุอะตัวเจ้าของเรื่องนั่นแหละ ฟีลแบบ ทำเรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องยากอะ ทั้งๆที่ใจก็อยากจะพูดอยากจะคุย อยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์แต่ไม่ทำตัวเองก็ทุกข์เอง พลังงานแต่ก็ปล่อยวางเรื่องคุณไม่ได้ทำเหมือนจะทำได้อะค่ะแต่ทำไม่ได้ในโลกของความเป็นจริง เอ้ยบอกแล้วว่ามันเป็นกรรม ทำไมหมอการรู้ โอ้โห มันมีในเรื่องสถานะด้วยนะเนี่ยคุณดิวกับคนที่ทั้งมีชื่อเสียงไม่พอนะ มันน่าจะมีสถานะด้วยอะ เอาเป็นว่าคนคนนี้ไม่ได้คิดร้ายกับคุณนะคะ อย่างน้อยๆนะคนคนนี้ก็คิดดีกับคุณนะเอาจริง เหมือนจะหันหน้า คนคนนี้ช่วงนี้ไปทำบุญเยอะนะคะเนี่ย น่าจะทำบุญบ่อย ไปกับเพื่อนไปกับครอบครัว เดินสายทำบุญโอ้โห คุณดูหน้าไพ่นะ แล้วใบสุดท้ายด้วยอ่ะ ใจพวกคุณยังเชื่อมกันคุณรอคนคนนี้แน่เลย คนคนนี้ก็รอคุณกลับมานะคะ รอคุณหายโกรธรอคุณปลดบล็อกรอคุณหายงอน รอให้ตัวเองกล้ารอให้ตัวเองพร้อมที่จะพูดความในใจจริงๆออกมาต่อหน้าคุณฟิลมาง้อ เพราะว่าตัวเองเป็นคนตัดจบคุณก่อนพลังงาน ตัดกันไม่ขาดพวกคุณมีในเรื่องวิบากกรรม แนะนำยังไงดีอะ เอาเป็นว่าวันนี้เราแค่มาดูความรู้สึกนะคะ ฉะนั้นให้ทุกคนอยู่กับโลกของความเป็นจริงให้มากที่สุด รู้ไพ่เพื่อให้เราได้ guideline ให้เราได้รู้ได้เตรียมตัวล่วงหน้าเท่านั้น ความรู้สึกจริงๆที่คนคนนี้มีกับคุณนะคะ มันคือความรู้สึกที่ไม่เคยคิดจะลืมคุณน่ะ คุณยังอยู่ในหัวตลอดตั้งแต่พวกคุณห่างกัน ไม่ว่าจะห่างกันแค่ไหน คุณก็ยังอยู่ในหัวตลอด แล้วคนคนนี้ก็มีความคิดบางช่วงบางจังหวะเวลาของชีวิตที่แบบว่ารอก่อน รอโอกาส รอโอกาสเพื่อที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงก็ขึ้น คนคนนี้รอเวลา พลังงานนะคะ รอเวลามาพูดมาเคลียร์มาปรับมาจูนกับคุณ รอเพื่อให้ อะไรอะไรที่มันตึงอยู่ตอนเนี้ยให้มันหย่อนสักหน่อย ให้มันอยู่ใน ประมาณทางสายกลางสักหน่อย หรือไม่งั้นก็กำลังจัดการกับชีวิตตัวเองอยู่ จัดการกับสิ่งที่ตัวเองสร้างแล้วก็ก่อไว้ตั้งแต่แรก feel เคลียร์ตัวเองอะค่ะ เคลียร์ตัวเองก่อน คือถ้าตอนนี้คนคนนี้มีคนคุยหลายคนอะก็พยายาม fade ตัวจากคนคุยก่อน เพื่ออะไร เพื่อที่จะมา เพื่อที่จะ มาเคลียร์กับคุณแบบไม่ต้องให้มีสิ่งที่ตัวเองต้องห่วงหน้าพะวงหลังอะมันจะได้เคลียร์กับคุณได้เต็มที่ไง feel ถ้าเกิดว่าโดน คือคนคนนี้มีแผน2-3นะ หมายถึงว่าถ้ากลับมาเคลียร์กับคุณแล้วคุณปฏิเสธอย่างเงี้ย คนคนนี้ก็เหมือนจะมี step 2เข้าหาคุณ ฉะนั้นก่อนที่จะเข้าหาคุณ คนคนนี้จะไปจัดการ อะไรที่ตัวเองทำไว้ยุ่งๆอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะ ก่อน พลังงานนะคะ เหมือน feel ซุกไว้เหมือนกันนะ ไอ้คำว่าจัดการก็ไม่ได้หมายความว่าจะเปลี่ยนนิสัยไปเลยนะ บางทีอาจจะเว้นระยะจากคนที่คุยอยู่แล้ว เพื่อที่จะมีเวลา มาปรับจูนกับคุณน่ะ เพราะว่าการเจอคุณครั้งเดียวมันคงไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าคุณจะให้โอกาสหรอก แล้วยิ่งถ้าในอดีตคนคนนี้เป็นคนตัดคุณด้วยนะ คุณยิ่งจำวันที่คุณโดนตัดรอนความรู้สึกอะ มันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าไม่ควรจะให้โอกาสคนแบบนี้ง่ายๆ แล้วบวกกับความที่คนคนนี้ค่อนข้างที่จะยุ่งนะคะ เป็นมนุษย์ที่ยุ่งเหยิงนะ เพราะว่าดูจากไพ่แล้วคุณดิวกับคนดังอะ ฉะนั้นคนดังเขาก็อยู่ เขาหรือเธอก็อยู่ในสังคมอีกเลเวลหนึ่ง แล้วการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์สายงาน อันนั้นก็มีผลนะคะ บางท่านอาจจะบอกเวลาเยอะแยะ เวลาเยอะแยะสำหรับคนทำงานอย่างเดียว มันก็เยอะแยะ แต่สำหรับคนที่ทำหลายอย่าง มันแทบไม่มีเวลาได้พักนะ ฉะนั้นคนเราเวลาเหนื่อยมันต้องพักนะคะ ต่อให้ใจจะขาดคิดถึงคุณแค่ไหนมันก็ต้องนอนนะ ถ้าไม่นอนก็ไม่มีแรงขับรถนะ แล้วเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัว ส่วนตัวเนี่ยมัน คือทุกคนอยากจะมีโอกาสมีสิทธิ์ได้ใช้ชีวิตในเรื่องส่วนตัวที่แบบว่าใจเรียกร้องอะใจสั่งมาใจต้องการอะแต่บางทีไอ้ความใจต้องการอะมันไปขัดกับงานไงมันไปขัดกับภาพลักษณ์มันไปขัดกับจุดที่คนคนนี้เป็นหรืออยู่ อะไรอย่างเงี้ยมันถึงมีเรื่องผิดถูกขึ้นมาพลังงานนะคะแต่อย่างน้อยๆก็ให้คุณได้รู้นะสำหรับคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะว่าคนคนนี้ไม่ได้มีความคิดไม่ดีกับคุณ มีแต่ความรู้สึกที่ดีให้ถ้าในอดีตเคยทะเลาะกันแบบ ฟีลแบบ จำไว้เลยผีไม่เผาเงาไม่เหยียบเนี่ยคือตอนนี้คือใจสงบขึ้นเยอะเย็นขึ้นเยอะเหมือนเริ่มสำนึกอะเหมือนเริ่มคิดได้อะเพราะว่าเวรกรรมก็เข้าไปสั่งสอนละคุณไม่ได้ทำอะไรแต่เวรกรรมท่านจัดการให้คุณได้ละให้คุณและคนคนนี้เหมือนตื่นรู้แล้วว่า ก็ทำผิดกับคุณไว้เหมือนกันนะ พลังงานนะคะก็อย่างที่บอกอะเหมือนจะดีแต่ก็ดีไม่สุดคนคนนี้นะ ภายนอกกับภายในต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ใจก็ยังผูกกับคุณนะเนี่ย มือข้างหนึ่งคือชัดเจนเนาะเห็นเป็นกายเนื้อแต่มืออีกข้างหนึ่งอะเป็นเงา เป็นสิ่งที่เหมือนอากาศอะ คุณก็ยังรอคนคนนี้นะ หมอการจับพลังงานได้นะคะแสดงว่าคนที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยยังคิดถึงคนคนนี้อยู่ยังคิดถึงคนเก่านะไม่ผิดนะคะทุกคนไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งหรือเปล่าที่ยังคิดถึงคนเก่ามันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะความรักคุณจะเอากฎความอ่อนแอความเข้มแข็งมาเป็นตัววัดไม่ได้การที่คนเรายังคิดถึงคนคนหนึ่งมันเป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องของใจ แต่ชีวิตจริงก็ move on ไปข้างหน้าชีวิตจริงก็อยู่ได้ด้วยตัวเองชีวิตจริงก็อยู่ได้โดยที่ไม่มีคนคนนั้นข้างกายเพียงแค่ว่ารู้สึกคิดถึงเท่านั้นก็ปล่อยไปค่ะมันไม่ได้เป็นตัวถ่วงชีวิตคุณนะถูกไหมอ่ะฉะนั้น อะไรก็ตามที่ทำให้คุณไม่ทุกข์อ่ะ จงยินดีกับมันซะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะแต่เชื่อว่าทุกคนที่ฟังเข้าใจ หน้าไพ่ของวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้ละกันเนื้อหอมนะคนคนนี้คนเข้าหาตลอดอ่ะ เป็นแม่เหล็กเลยเป็นตัวดึงดูดคนนั้นคนโน้นคนนี้มีแต่คนเข้าหาค่ะแต่เข้ามาก็ผลประโยชน์ทั้งนั้นพลังงานนะคะเหมือนจะเบื่อเหมือนกันนะแต่ก็ ถอยออกจากตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งที่คนคนนี้เป็นนะคะ บางทีคนคนนี้ก็ใช้เงินแก้ปัญหาเหมือนกันนะฟีลแบบ ก็มีเยอะอะก็มีก็ไม่ผิดนะคะถ้าเป็นทรัพย์สินของตัวเองซึ่งดูแล้วก็น่าจะมาจากตัวเองหาด้วยแหละ ฉะนั้นคนคนนี้ไม่ใช่คนที่มีปัญหาการเงินเป็นคนที่ใช้เงินซื้อความสุขเหมือนกันในบางเรื่องต้องพูดอย่างนี้นะคะก็ว่ากันไป ก็ว่ากันไป มาดูกันนะคะว่าพลังงานของวันนี้คือพลังงานของใครนะ ความรู้สึกที่ใครคนนั้นมีต่อตัวคุณวันนี้นะคะ ใครคนนั้นนะ วันนี้หมอการอ่านไพ่ของพลังงานอีกฝั่งหนึ่งนะ ไม่ได้อ่านไพ่ของคุณ เพราะว่าวันนี้เรามาดูความรู้สึกของคนคนนั้นไง แล้วไพ่ก็ขึ้นมา2วัน2ราศี คนคนนี้คือใคร คือคนวันอาทิตย์ วันอังคาร ราศีพฤษภ ราศีกุม ราศีธนูอ่ะ ขออภัยนะคะ บอก2ราศีเป็น3ราศีนะ พฤษภ กุม ธนู วันอาทิตย์ วันอังคาร พลังงานของใครคนนั้นที่มีกับคุณตอนนี้ วันนี้ เวลานี้ บุญรักษานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ